สวัสดีค่ะ ชาวลัคนากันและชาวราศีกันนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่าช่วงพยากรณ์ดาวประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2564 ชาวลัคนากันก็คือผู้ที่เกิด เอาวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดไปผูกดวงหาลัคนาแล้วได้ลัคนากัน ส่วนชาวราศีกันนั่นก็คือผู้ที่เกิดวันที่ 17 กันยายนถึงวันที่ 17 ตุลาคมนะคะ ทั้ง2กรณีนี้ฟังคลิปนี้ได้ทั้งคู่เลยค่ะก็ในเดือนนี้ดาวประจำตัวของลัคนาราศีกันหรือว่าดาวพุธนั้นยังพักองศาอยู่นะคะ อยู่ในภพปุตตะ อยู่ในเรือนของดาวเสาร์ ระยะนี้เนี่ยชาวกันจะรู้สึกเหนื่อย หนัก เพราะว่ามันเป็นอิทธิพลของดาวเสาร์ ดาวเจ้าเรือนเขา มันเป็นสไตล์ของเขา มันอาจจะมีปัญหาถาโถมต่างๆเข้ามาอาจจะอึดอัดขัดข้องใจ อาจจะมีอะไรไม่สมหวังไม่ได้ดั่งใจไปบ้าง แต่มันจะเป็นอย่างเงี้ยไม่นานหรอกค่ะ พอหลังวันที่ 11 กุมภาพันธ์เนี่ยดาวประจำตัวจะเริ่มเดินปกติ แล้วตัวดาวเสาร์เองเนี่ยเขาก็ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีนะคะ อะไรในระยะก่อนที่เข้ามาอย่างไม่ทันตั้งตัว โครงการต่างๆ โครงการใหม่ๆ สิ่งรับผิดชอบใหม่ๆ ที่เคยเข้ามาแบบกระทันหัน และดูเหมือนไม่เป็นผลดี ดูเหมือนไม่สบอารมณ์ในห้วงนี้ จะส่งผลดีให้คุณเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานด้วยนะคะ เนื่องจากว่าดาวเจ้าเรือนปุตตะที่แอดมินบอกว่า เป็นดาวเสาร์และเป็นเกษตราธิบดีน่ะ เขา มีความแข็งแกร่งและกำลังดาวที่มาก เป็นดาวที่เกี่ยวกับเรื่องของ การทำอะไรใหม่ๆ แล้วจะส่งผลดี ดังนั้นเดือนก่อนแอดมินเลยบอกให้เจ้าชะตาก้มหน้าก้มตาทำไป อะไรจะเข้ามาทำไป ไม่สบอารมณ์ทำไป ทุกๆอย่างทำไป แล้วมันจะมีผู้ใหญ่มองเห็น มันจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้น ตัวดาวเจ้าเรือนการงานเองจะมีช่วงที่เขาไปจับคู่ร่วมกับดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนสุภาด้วยนะคะ ตรงนี้จะส่งเสริมให้ชาวกันนั้นมีเสน่ห์ มีคนรัก มีคนมาปกป้อง หรือเรียกง่ายๆว่าคุณมีคนเข้าข้าง ดาวพฤหัสบดีเจอกับดาวศุกร์ก็ส่งผลดีอีกเช่นกันในเรือนปุตตะ ผู้ใหญ่จะให้โชคให้ทรัพย์ทำอะไรก็จะถูกตาต้องใจยิ่งเป็นอะไรใหม่ๆ ที่ได้รับมาโปรเจกต์ใหม่ๆ โครงการใหม่ๆเนี่ย คุณจะมีผู้อาวุโสมาถูกตาต้องใจแล้วก็หนุนหลังคุณ ทีนี้ในหลังวันที่ 11 และก่อนวันที่ 24 เนี่ยมีข้อติงนิดหนึ่งว่าห้วงเวลาเดียวกันนี้ ดาวมันหลายดวง ดาวมันจับคู่กันทั้งมิตรและศัตรู แอดมินเคยพูดเล่นๆนะว่าดาวมันจับคู่แล้วก็เล่นไล่กระทืบกัน ใครมีกำลังดีกว่าก็ชนะอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีหลายเรื่องเข้ามามาสุมมารุม มันมีทั้งเรื่องดีเรื่องไม่ดี เป็นปกติค่ะ เพราะว่าทุกอย่างมันชุลมุนวุ่นวายฝุ่นตลบอยู่ในเรือน ปุตตะในเรือนโครงการใหม่ๆในเรือนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พระอาทิตย์ซึ่งเป็นเจ้าเรือนวินาศก็เข้ามาช่วงนี้เหมือนกัน ดังนั้นในก่อนวันที่ 23 เนี่ย ในเรือนปุตตะเนี่ยดาวหลายดวงที่กล่าวมาข้างต้นว่าจะส่งผลดี แต่ให้ลดสเต็ปลงมานะ อาจจะได้สมมติว่าส่งผลดี 100% เนี่ย มันจะลดลงมา 70 มันจะลดลงมา 50 เพราะว่าอะไร เพราะว่าพระอาทิตย์เนี่ยเขาเป็นเจ้าเรือนวินาศ และพระอาทิตย์เนี่ยค่อนข้างที่จะเวลาที่เขาเข้ามาเขาจะทำให้ดาวอื่นดับ พอดาวดับทุกสิ่งทุกอย่างมันจะได้ผลดีไม่เท่ากับที่มันควรจะเป็น ดังนั้นถามว่าชาวกันจะทำอย่างไรในเมื่อพระอาทิตย์ดาววินาศเนี่ยเข้ามาในระยะเวลาหนึ่ง คุณก็จะต้องรอบคอบรัดกุม มีสติให้ดี อย่าเปิดช่องโหว่ให้เขาต่อย อย่าเปิดช่องโหว่ให้เขาโจมตีได้ เพราะต้องจำเอาไว้ว่าในระยะห้วงปีนี้อริของคุณปรากฏตัว นะคะ มีคนตั้งตัวเป็นศัตรู มีคนพยายามโจมตีและจุดหมายปลายทางของงานของชาวกันเนี่ย ไม่ว่าจะโปรเจกต์ไหนจะเห็นดาวราหูไหมคะ เลข8สถิตอยู่ในเรือนสุภะ เพราะฉะนั้นจุดหมายปลายทางของคุณน่ะ มันประกบคู่อยู่กับศัตรู ดังนั้นเมื่อมันมีช่วงดีของดาวหลายคู่พยายามจะส่ง แต่ดาวพระอาทิตย์เข้ามาดับดาวหลายดวงนั้นน่ะ ผลดีมาถึงคุณลดหลั่นลงไปอย่างที่แอดมินอธิบาย ทีนี้ กันหลายคนอาจจะประสบปัญหา ตกงานย้ายงานกระทันหันเครียด บางคนรู้ตัวล่วงหน้า บางคนไม่รู้ตัว แต่การบางคนที่ยังมีงานทำอยู่ แอดมินขอร้องเลยว่าให้รับผิดชอบตำแหน่งแห่งที่ของตัวเองให้ดี จับมันไว้ให้มั่น และพยายามผ่านอุปสรรคพวกนี้ไป ผ่านดาวอาทิตย์ ห้วงระยะเวลาที่ดาวอาทิตย์มาสถิตตรงนี้ไป ด้วยใจที่มั่นคงรอบคอบนะคะ เรื่องงานต้องรอบคอบ เรื่องคบคนระยะนี้ต้องรอบคอบ คำพูดคำจาที่พูดออกไปต้องรอบคอบ ต้องรัดกุม เพราะว่าพุธยังเดินเสียหายอยู่ในช่วงครึ่งเดือนแรก ยังเดินถอยหลัง ยังเดินพักอยู่ ปุตตะยังมีปัญหา เพราะว่าดาววินาศเข้า จะพูดจะจากับใครให้ระมัดระวังว่าจะมีปัญหากลับมาเข้าตัว ดังนั้นอะไรที่พูดไม่ได้อย่าพูด เก็บไว้กับตัวดีกว่า กัดปากไว้ เพราะมันจะไปถึงหูฝ่ายตรงข้ามและวนกลับมาสร้างปัญหาให้คุณ ในระยะที่พูดมีปัญหาอย่างเนี้ยช่วงครึ่งเดือนแรก ระวังเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องมือสื่อสาร การเซ็นสัญญาการไปรับปากพูดจาอะไรกับใครทั้งหลายให้ระวังให้ดี มันจะไม่เป็นไปตามนั้น ดังนั้นอะไรที่มันรับปากไม่ได้ มองไม่เห็นทาง อย่าเพิ่งรับปาก อะไรที่มันมองแล้วมันไม่โปร่งใส อย่าเพิ่งจดปากกาเซ็นสัญญา อย่าเพิ่งดีลงานกับเขา สำหรับเรื่องการเงิน เงินทองในระยะนี้ของการกลับดีนะ เรียกว่าทำอะไรออกมาก็ประสบความสำเร็จ ถ้าคุณคิดจะค้าขายคุณจะขายดีละ ตั้งแต่ช่วงต้นเดือนเลย เพราะว่ามันมีดาวคู่โชคคู่ทรัพย์ อำนวยผล มีทั้งดาวมีเสน่ห์มาช่วย ให้คุณพูดจาน่ารักน่าชัง ระยะนี้ชาวกันน่ะ ถ้าค้าขายอ่ะ ด้วยน้ำพักน้ำแรง ด้วยความเหนื่อยยากอ่ะ คุณจะได้ดี เพราะว่าดาวเสาร์จะบอกจะสื่อสารกับคุณเสมอว่าถ้าคุณไม่เหนื่อยคุณไม่มีทางได้เงิน การบางคนจะแบบว่าจะมีโอกาสย้ายที่อยู่ย้ายที่ทำงานเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่ทำงาน เพราะว่าดาวเจ้าเรือนพันธุไปสถิตอยู่ในภพปุตตะ ซึ่งมันแปลว่าใหม่ ทำอะไรใหม่ๆไปอยู่ที่ใหม่ๆหรือว่าไปอยู่ที่เก่าแต่ว่าย้ายไปเนี่ยย้ายไปใหม่อะไรอย่างเงี้ยหรือเกี่ยวพันกับการซื้อบ้านขายบ้านในระยะนี้ก็ค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จนะ เรื่องความรักของชาวกันในเดือนนี้ ชาวกันทั้งหลายต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของการไปชอบคนที่ประสบความสำเร็จมากๆและเขามีเจ้าของอยู่แล้ว หรือตัวของคุณเองนั้นไปชอบคนอื่นโดยที่คุณมีเจ้าของอยู่แล้ว และเขาก็มีเจ้าของอยู่แล้ว ความรักซับซ้อนประเภท3เศร้า4เศร้ามันจะเข้ามาเพราะอะไร เพราะดาวอังคารมันย้ายมากุมร่วมกับดาวราหู และตีโกนถึงลัคนามุมสัมพันธ์ของดาวส่งผลถึงชาวกัน มีเกณฑ์ไปลุ่มหลงมัวเมากับคนที่มีคู่ครองแล้ว มีเกณฑ์ที่คนมีคู่ครองแล้วจะมาลุ่มหลงมัวเมาหรือมีเกณฑ์ที่จะถูกคนเหล่านี้หลอกลวงปิดบังซ่อนเร้นจนตัวเองไปเป็นมือที่3โดยไม่รู้ตัวต้องระมัดระวังนะคะ ทั้งคนโสดและคนไม่โสดเลย โอกาสพบเจอคนเข้ามาเนี่ยมันมีตลอดเวลาในระยะเวลาอย่างนี้นะคะ แล้วก็สำหรับคนโสดเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะพบเจอกับชาวต่างชาติต่างภาษาต่างถิ่นต่างแดนต่างแคว้นอะไรในทำนองนี้นะคะ เข้ามา พูดคุยเข้ามาเหมือนถูกอกถูกใจ ก็ ให้ระมัดระวังไตร่ตรองรอบคอบใช้ระยะเวลาในการพิสูจน์คนนะคะ ดูกันให้ดีสำหรับคนมีคู่ช่วงระยะเวลานี้จริงๆแล้วคู่ครองคนรักก็ค่อนข้างจะติดบ้านติดครอบครัว และพวกคุณก็รักกันคู่กันอยู่ เพราะว่าทั้งคู่อยู่ในเรือนปุตตะไม่ได้มีอะไรเสียหายหรือมีปัญหาใหญ่ เพียงแต่ว่าตัวชาวกันเองนั้นในระยะนี้ดาวอังคารร่วมราหู เล็งดาวเกตอารมณ์อาจจะมีหงุดหงิดฉุนเฉียวง่ายอารมณ์ร้าย ก็แอดมินเน้นเตือนย้ำไว้สำหรับคนเกิดวันอังคารวันศุกร์และวันพุธกลางคืนนะคะ จะยิ่งขี้โมโหหนักเลยหนักเลย ในส่วนของสุขภาพนั้นให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของสายตาดวงตาความเครียดปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้ เพราะว่าดาวพระอาทิตย์เข้าไปอยู่ในเรือนอาริ รวมถึงดาวศุกร์ก็แจ้งเตือนไว้ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของน้ำหนักตัว ส่วนท่านชายให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของโรคทางเดินปัสสาวะ ท่านหญิงระวังเกี่ยวกับระบบภายในเนาะ ดูแลสุขภาพ นอนให้พอ ออกกำลังกายให้พอ ดื่มน้ำให้พอ เพราะว่าดาวศุกร์นั้นเป็นดาวธาตุน้ำ ดาวพระอาทิตย์เป็นดาวธาตุไฟ อยู่ใน ภพอรินะคะ ซึ่งเป็น ภพเนี้ยภพอริของคุณเนี่ยเป็นธาตุลม เพราะฉะนั้นไฟลมน้ำดูให้ดีเนาะยังไงก็ตามเป็นกำลังใจให้ชาวกันนะคะ นิ่งให้เป็นเย็นให้ไว อย่าให้ดาวและอารมณ์มีผลต่อตัวเรามากไปกว่าสมอง มีเวลาว่างปฏิบัติบูชาภาวนาบูชาให้จิตใจสบาย ร่างกายผ่อนคลาย เรื่องร้อนในใจก็จะผ่านไปเหมือนทุกวัน พระอาทิตย์เริ่มต้นใหม่ได้เสมอ ถ้ายังไม่สบายใจนะคะ แอดมินแนะนำอีกวิธีหนึ่งก็คือไป บริจาคเลือด การบริจาคเลือดเนี่ย3 เดือนครั้งทำได้ แล้วก็เป็นทานบารมี เป็นการปฏิบัติหรือว่าการให้ทานที่ค่อนข้างสูงส่ง แล้วก็ได้ผลกลับมาไวที่ใจของเรา และเวลาบางคนที่ไปบริจาคเลือดบ่อยๆเนี่ยเขาจะมีสมุดให้เห็นไหมคะ เวลาทุกข์ใจเนี่ยให้เอาสมุดเล่มนี้มาดู ยิ่งคนที่ไปบริจาคสม่ำเสมอเนี่ยคุณจะเกิดความปิติมากเวลาคุณนึกว่าเลือดของคุณไปกี่ซีซีกี่ซีซีแล้วเอาไปให้ใครได้ใช้บ้าง คุณได้ไปช่วยเหลือบุคคลที่เขาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ คิดดูว่ามันเป็นกุศลที่ยิ่งใหญ่แค่ไหน แล้วบุญกุศลเหล่านี้เนี่ยแอดมินขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ขอให้ ผู้ที่กำลังคิดจะไปบริจาคเลือดนั้น หลุดพ้นจากอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวง แล้วก็ขอให้ อุปสรรคทั้งหลายเนี่ยผ่านพ้นไปได้อย่างราบรื่นง่ายๆ แก้ไขปัญหาไปได้ง่ายๆ ลองทำดูค่ะ เอาจิตใจของเรานั้นไปโน้มนำอยู่กับสิ่งที่ดี อยู่กับสิ่งที่ปิติ อยู่กับสิ่งที่เป็นทานบารมี เพื่อที่จะให้จิตใจของเรานั้นคุ้นเคยกับสิ่งที่ดี พอเวลาเราเผลอใจไปทุกข์เนี่ย เราจะไม่เผลอใจไปพลาดพลั้งทำสิ่งที่ไม่ดี แต่เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยช่วงเวลานี้ไม่ดีเลย ไปบริจาคเลือดละกันอะไปบริจาคเลือดแล้วก็เกิดความปิติ พอใจสบายกายสบายและการคิดการทำสิ่งใดมันจะง่ายขึ้น เพราะว่าใจมันสบายไง แล้วทุกหลายๆทุกมันก็จะไม่กล้ำกลาย เอาเป็นว่าแอดมินเป็นกำลังใจให้นะคะ ชอบคลิปนี้ชอบแอดมินชอบวันนี้มีเรื่องเล่ากดติดตามแล้วอย่าลืมกดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ